น้องเต่านอนพี่น้อง Bitte nicht stören พี่เขานอนนำคนจ้าไปนะ นอนนำคนหลับตามีมีปอกัดนะจ๊ะตัวนี้ She bite you er bite er bite hat dich gebissen นายอะเพิ่นว่าบ่กัดเพิ่นว่าซั่นอีกตัวน้อยๆหนึง bite ชินะฟูปุกี้นะ ตัวน้อยๆหนึงกัดจ้า กัดเลือดออกพุ่นน่ะ Wenn Puki bite you this still lock oder weg โอเดียงยะอ่าเพิ่นกัดแล้วเพิ่นก็ปล่อยจ้ะอันเต่าอีกตัวหนึงตัวน้อยๆเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเต่าอันอันนี้ก็เนาะอันเดี๋ยวอันตัวหนึงอีกตัวหนึงเพิ่นสิมาถ่ายเบิ่งอีกรอบหลังเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นนอนอกอ้อมกอด นอนอ้อมกอดคนจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะนอน ฟังเสียงเพิ่นโกนนะจ้าคลิปก่อนฟังเสียงโกนอันนี้บ่รู้ว่าโกนบ่นะ Bitte nicht atmen <laughs> คุณเบิ่งเพิ่นนอนหลับตาพี่น้อง หูหูพี่น้อง ฝรั่งหลายคนนะ เขาเจ้าเลี้ยงอยู่ไปอยู่บ้านเพิ่นจ้ะ เลี้ยงเพิ่นนอน นี่พี่น้องเบิ่งหัวเพิ่นหัวเพิ่นคือหัวใจนี่จ้ะนี่ คือรูปหัวใจพี่น้องเห็นบ่นี่ I think von Herz Herzchen เนี่ย เบิ่งเลขเด้อพี่น้องเลขหนึ่งศูนย์บ่น่ะพี่น้องนะ หรือเลขแปดหรือเลขเก้า แปดศูนย์เก้าหรือเปล่าพี่น้องนะเนี่ยเลขที่หัว เลขอยู่หัวเพิ่นน้อยเด้อเลขเฮียน้อย เนี่ย รูปหัวใดจ้ะพี่น้องแปดเก้าหรือเปล่าพี่น้องงวดสิมานี่เห็นบ่นี่เห็นเลขเก้าบ่พี่น้อง อันนี้อันโปรดใช้วิจารณญาณรับกดชมจ้ะ I think C nine or the C up here or the S not the link not here. I will show you in in when
Yeah.
in a minute when photo. Eh, you kiss. I see your moon here in my video. <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งแปดเก้าพี่น้องแปดเก้าเก้าแปด ซื้อขึ้นสู้ลงค่ะ หรือแปดเจ็ดแปดเก้าซื้อไปตอนพี่น้องเบิ่งพี่เห็นบ่ นี่จ้า นี่พี่น้องเบิ่ง เป็นรูปหัวใจนะตรงหัวเพิ่นนี่จ้านี่เห็นบ่ เป็นรูปหัวใจเป็นตัว S ตัวแปดหรือตัวเก้าก็ได้จ้านี่ ผู้ใดจะไปซื้อแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดเก้าเก้าแปดก็ได้จ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จ้า ลอตโต้ลอตโต้ <laughs> นี่จ้ะน้องเต่าแสนรู้จ้ะกินนอนกับคนจ้ะพี่น้อง อืมพี่น้อง มันเป็นเหมือนตาแล้ววางหันคลิปก่อนเสียงโกนจ้ะ เฮ้เฮ้ไอเฮีย เสียงโกนในวิดีโอออกมาจ้ะเต่าโกนพี่น้อง น้องปุกกี้ฟูบี้โกน พี่น้องเห็นเลขว่าจะเบิ่งแล้วต้องเป็นเป็นรูที่เป็นรูปหัวใจจ้ะนี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นว่าเนี่ยเป็นตัว S ตัวเก้าตัวแปด หกเก้าเก้าหกแปดเก้าเก้าแปดก็ได้จ้ะนี่ คนตีเป็นเลขวะ <laughs> ไอพี่ก็มาถ่ายเบิ่งเนาะเบิ่งเพิ่นนอนไหมพี่น้อง นอนกับคน นอนดีๆได้บ่มันนอนซื่อๆพี่น้องนอนหลับตาสนิทได้เนี่ย จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า